วัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มาฮอดไฮ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็กำลังเกิดดีอยู่จ้านี่ โอ้ย สั่วสิแล้วได้ยามมื้อเช้า ตาเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หมอก็มาอันเซิงให้อันโตขาวแล้วจ้า มื้อนี้ อืมแล้วเบิ่งพี่น้อง มันก็เกิดดีอยู่จ้านี่ นี่เกิดสุขุมอยู่จ้า มันก็มีต้นเกิดต้นบ่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือซุ่มสามไม้เนาะจ้านี่ก็ขึ้นอยู่ ซุ่มสามไม้ก็ขึ้นอยู่ กำลังขึ้น มื้ออื่นคนงานเขาเจ้าจั่งสิมาเสียหญ้าป่าเทิงล่ะจ้าพี่น้อง ก็เลยสิย่างสำรวจเบิ่งมันว่ามันเกิดบ่หั้นเด้ มันก็ขึ้นอยู่ตั่วล่ะจ้าพี่น้อง มื้ออื่นเขาเจ้าอั่นสิได้ไปรับเอาเขาเจ้ามาหกคนจ้า มื้ออื่น เจ๊ต้อยก็รดน้ำมันอยู่พู้นแหล้ว อยู่ทางพู้นล่ะจ้า เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง อืมจ้า เพิ่นนั่นรดน้ำมัน บรรยากาศไร่บรรยากาศนาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างสำรวจอั่นเบิ่งมันอีกก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ฉีดยาแล้วล่ะจ้านี่ ป่านี่ กำลังอั่นแตกใบออก กำลังงามจ้า ฝนตกจอกแจกมานี่ก็เป็นอันว่างามเลย มันป่านี่ก็เกิดดีคือกันจ้านี่ มีแต่อั่น ระยองแปดศูนย์เบิดเด้อจ้านี่ กับมันอีเหลียงอยู่ทางเทิง นี่ มันก็เกิดดีเท่าที่ควรอยู่ ซุมที่สามก็กำลังขึ้น ปักก็ขึ้นสุขุมอยู่จ้า โอ้ ซุมสามก็ขึ้นอยู่ตั่วนี่ ซุมใดปักสามนี่ก็ขึ้นสุขุมอยู่ นี่ย่างเบิ่งสำรวจเบิ่งล่ะจ้า ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันแห้งแล้งแหมจ้า นี่มันก็ขึ้นอยู่ ความโป่งอยู่ อืม ซุมกลางๆก็บ่ได้สามจ้า เพราะว่าแม่นสามก็ย้านมันบ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราสิปลูกอ้อยแหม เราสิใส่อ้อยก็เลยบ่สามเบิด นี่ล่ะจ้า ก็ต้นได้ต้นบ่ก็ เอ้า พอได้ซื้อปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นได้ต้นบ่พอได้ซื้อปุ๋ย สำหรับคลิปนี้อั่นก็สิได้ขอลาพี่น้องเด้อ มาอั่นกราบสวัสดีตอนเช้าพี่น้องแล้วก็มาทักทายพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิได้อั่นขอโตไปเสียหญ้ามันเด้อจ้า มื้ออื่นบ่แล้วก็สิยังน้อยละจ้า หกเจ็ดคนอยู่มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทอง ให้มีแต่ห่างแต่มีเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้คิมมี่ชาแนลก็สิขอกราบลาพี่น้อง ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า